สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ freestyle_channel มาอีกแล้วครับ วันนี้ มีเรื่องเกี่ยวกับซิมการ์ดมานะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามกันเข้ามาว่า ลง keta ผ่านแล้วเนี่ยพี่ จะไปเที่ยวเนี่ยใช้ซิมไทยหรือซิมเกาหลีดีอ่ะมาฟังข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับยังไงเพื่อนที่ลง keta ผ่านก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนคงต้อง ลงไม่ผ่านก็สู้กันต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวแนบ เขาถามเพื่อนๆก็ถามมาว่าพี่ลงอันไหนชัวร์ลงอันไหนดี ลงอันไหนผ่าน keta ลงผ่านที่ไหนแนะนำหน่อย ครับ ก็ มันก็มีแต่ขี้โม้นั่นแหละครับ ลงแหมผ่าน แปดสิบ ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแต่ขี้โม้นะครับไงก็ฝากเพื่อนๆดูดูความแน่นอนนิดนึง ความชัวร์เรื่องข้อมูลตัวเองข้อมูลส่วนตัวสำคัญส่วนที่ผมแนะนำไปก็คือ at mst สี่สี่เก้าเก้า เอ็น นั่นนะครับเขาลงให้ชัวร์ของจริงและไม่มีโกงแล้วก็ไม่มีเอาข้อมูลลูกค้าออกมานะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยเดี๋ยวจะแนบ ไว้ข้างใต้คลิปเนี่ยนะครับเอามาเข้าเรื่องเลยนะครับ ระหว่าง ซิม เกาหลีใต้กับซิมไทยมันดีต่างกันยังไงอ่ะผมแนะนำไว้ อันนี้ไม่ได้เข้าโฆษณานะครับ ทั้ง True ทั้ง ดี แท็ก ทั้ง เอ ไอ เอส เขาไม่ได้ให้ผมนะครับ ผมแค่จะมาแนะนำว่า ซิมไทยมันดียังไง คือถ้าเกิดคุณไม่มี ไม่มีธุระอะไรทางไทยอ่ะคุณก็ไปซื้อซิมใหม่เลยซิม True Fi Travel Go ของ ไอ้ True Move ของ ดี แท็ก อะไร Go Travel อะไรก็คุณก็ซื้อไปเลย แต่ถ้าคุณมีข้อ มี ข้อมูลที่ต้องติดต่อกับทางประเทศไทยเนี่ย ลูกมีลูกค้าอยู่ที่นี่ต้องติดต่อตลอดเวลาเงี้ยคุณก็โรมมิ่งเบอร์เก่าไปเลยครับ มันสำคัญ และที่สำคัญนะครับ คุณก็ต้อง ถามทางเครือข่ายด้วยนะครับ ว่า มันโทรนาทีละกี่บาทในเครือข่ายนอกเครือข่ายกี่บาท ได้รับเสียตังค์ไหมอันนี้สำคัญเลยครับเขาบอกข้อมูลผมหมดเลยทุกอย่างครับ ใช้ได้สิบกิกสิบวัน โทรเท่าไหร่เสียเท่าไหร่นาทีเท่าไหร่ แต่เขาไม่ได้บอกผมนะครับว่ารับแล้วเสียตังค์ นะครับ รับก็เสียนะครับ ผมโดนไปกลับมาพันห้าร้อยกว่าบาท เปิดแพ็กเกจไปสามร้อยเก้าสิบเก้า โดนไปพันห้าร้อยกว่าบาทแล้วรับโทรศัพท์โดนเสียตังค์นะครับ ถามเขาดีๆนะครับ อันนี้เราก็ไม่โทษเขานะครับ เพราะเราไม่ได้ถามเองฮะ เขาบอกไม่หมดเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมันสะดวกสบายครับซิมจากไทยไปเนี่ย มันไปถึงนู่นเราก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือความข้อดีของซิมไทยนะครับ โทร แล้วก็ถ้าโรมมิ่งคุณก็โทรไปในเครือข่ายของคุณได้เลย เบอร์ call center ของ True Move ของ ดี แท็ก ของ เอ ไอ เอส เขาไป เขาบริการให้คุณอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปที่สาขานะครับ ส่วนมาดูที่ซิมเกาหลีใต้เนี่ยครับ เนี่ย แพ็กเกจก็มี สิบเอ็ด กิกอะไรพวกเนี้ย เรื่องความแรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่ไม่ต้องห่วงนะครับมันเท่ากันครับ ผมไปอยู่ที่อับสัญญาณกับเพื่อนใช้ซิมเกาหลีเนี่ย ผมโรมมิ่งไปเนี่ยก็ แรงเท่ากัน นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไปอยู่ที่อับก็อับเหมือนกันครับ ก็มาแนะนำไปประมาณนี้นะครับ ที่ข้อดีของซิมเกาหลีก็คือ ซิมเกาหลีใต้เนี่ย เขา สามารถที่ไอเบอร์ขึ้นศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ยเขาสามารถที่จะ ตรวจ rt-pcr ที่นู่นได้ฟรีนะครับ ครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราจะให้ทางตมเนี่ยเราก็สามารถจะให้เป็นเบอร์นี้ได้ แล้วก็สามารถจองจองได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะ มาทำคลิปแนะนำ ในการจองอีกทีหนึ่งยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ มีคลิปดีๆคลิปเด็ดๆก็จะเอามา ลงมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเพื่อนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ รูปภาพจาก เพนกวินนะครับซิม แล้วก็ทาง True ทาง ดี แท็ก ทาง เอ ไอ เอส นะครับ แต่ไม่ได้ข้อโฆษณาอะไรเขาก็เพียงแต่ว่าเอามาให้เพื่อนได้รับทราบข้อดีของมัน จะจะแนบลิงก์ไอ้นี่ไว้ให้ด้วยนะครับ เเดี๋ยวผมไปหาก่อนที่ตรวจ rt-pcr ที่ Seoul ที่มันฟรีนะครับจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างให้ ส่วนไอ้ ลง keta ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวก็จะ add ไลน์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีคนจะ อยากไปทำงานเมืองนอกครับ เนี่ยใครยังไม่อยากครับเนี่ย รายได้ของไทย หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่ บาท ค่าครองชีพตก หมื่นแปดพัน กว่าๆเขาก็หนีกันมา ที่ไม่ได้เอาค่าแรงจากเกาหลีมาให้นะครับ เดี๋ยวเป็นการชี้นำกันเกินไปว่าจะให้ไปทำงานที่นู่นอีก นะครับก็เนี่ยมันมันค่าครองชีพมันเป็นอย่างเงี้ยของสิงคโปร์มันเดือนละแสนกว่าบาท ค่าครองชีพแปดหมื่นก็ยังเหลือเก็บ ใช้เฉลี่ยเนี่ยแปดหมื่นสองเนี่ย ก็ยังเหลือเก็บนะครับ อย่างน้อยก็เหลือเก็บโอ้โหตั้งสี่ห้าห้าหมื่นเขาก็แห่กันอยากอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศกันนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ยังไงก็เพื่อนที่ลง keta ผ่านก็ดีใจด้วยครับ ถ้าลงไม่ผ่านก็สู้กันต่อไปครับ แล้วก็ช่วงนี้จะไป ต่างประเทศประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ ตรวจดูใบสั่งของตัวเองด้วยนะครับ ขับรถขับลาระวังกันนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาออกหมายจับได้นะครับ พอดีไปถึงตมไปเอาไปเจอหมายจับนี่ยุ่งเลยจองอะไรไว้หมดแล้วนะครับ เรื่องตอนนี้ สามารถออกหมายจับได้แล้วนะครับ ทางนครบาลเขาก็ออกข่าวมาหลายวันแล้วแหละครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆยังไงก็ไปเช็คตัวเองนิดนึงว่าติดใบสั่งอะไรไว้ไหมนะครับ ช่วงนี้ครับยังไงก็วันนี้ก็ไปก่อนนะครับฝาก ไปด้วยนะครับช่อง freestyle_channel ครับ กดติดตามกันนิดนึงครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ